ช่วงนี้เราจะมาเกาะติดความเคลื่อนไหวของ Honda ในการส่งทีมไทย 100% ลุยศึกบิดทรหดซูซูกะเอนดูรานซ์ 4 ชั่วโมง ตั้งเป้าล่าแชมป์ฝากแฟนๆชาวไทย บริษัท AP Honda จำกัด ผู้นำแห่งวงการมอเตอร์สปอร์ตไทย ประกาศเดินหน้าตามแผน Race to the Dream ส่งทีมแข่งสายเลือดไทย 100% ประกอบไปด้วยมุก มุกลดาสารพืชยอดนักบิดสาวแกร่งของไทยผนึกกำลังกับทีมดาวรุ่งอย่างฟิล์มปิยวัฒน์ประทุมยศ และบิววริศทองนพคุณ ลงสู้ศึกในรายการซูซูกะเอนดูรานซ์ 4 ชั่วโมง ณ สนามซูซูกะเซอร์กิต ประเทศญี่ปุ่น ระหว่างวันที่ 27-28 กรกฎาคม 2562 ตั้งเป้าล่าแชมป์ฝากแฟนๆชาวไทย เมื่อวันที่ 18 กรกฎาคม 2562 ที่ผ่านมา Honda ได้เชิญสื่อมวลชนมาร่วมงานแถลงข่าวส่งทีมไทย 100% ลุยศึกบิดทรหดซูซูกะเอนดูรานซ์ 4 ชั่วโมง ซึ่งในปีนี้เป็นปีที่ 3 ติดต่อกัน โดย 2 ปีแรกนั้น Honda ได้ส่งมุกมุลดาสารพืช ฟิล์มปิยวัฒน์ปทุมยศ บิววริศทองนพคุณ ลงแข่งขันเพื่อหาประสบการณ์ในช่วง 2 ปีที่ผ่านมา และในปีนี้ปีที่ 3 ของการแข่งขันนะครับ ตั้งเป้าล่าแชมป์มาครองให้ได้ คุณผู้ชมที่สนใจติดตามรายการได้นะครับ เป็นการถ่ายทอดสดจากญี่ปุ่น ผ่านทาง Facebook ของ Honda ในเมืองไทย ทั้งการแข่งขันรุ่นซูซูกะเอนดูรานซ์ 4 ชั่วโมง และ 8 ชั่วโมง 2 วันติดต่อกันครับ การแถลงข่าวครั้งนี้เริ่มต้นขึ้นโดยการเชิญมิสเตอร์ชิเกโตะ คิมุระ ประธานกรรมการบริหารขึ้นกล่าวเป็นคนแรก โดยช่วงต้นปีที่ผ่านมา Honda ได้มีการประกาศแผนงานมอเตอร์สปอร์ตประจำปี 2019 ภายใต้แนวคิด Race to the Dream มีเป้าหมายที่จะยกระดับการแข่งขันมอเตอร์สปอร์ตของไทยไปสู่ระดับโลก ซึ่งเป็นเหตุผลที่ว่าทำไม Honda ต้องส่งนักแข่งไทย ทีมช่างไทย และทีมบริหารชาวไทย เข้าร่วมการแข่งขันซูซูกะเอนดูรานซ์ 4 ชั่วโมง ตั้งแต่ปี 2017 ที่ผ่านมา ในฐานะทีมคนไทย 100% ทีมแรกและทีมเดียว และในอนาคตจะมีการส่งนักแข่งไทยสู่การแข่งขันโมโต GP ภายในปี 2025 หรือปีพ.ศ. 2568 ถัดมาคุณสุคติสันพวัฒน์ผู้จัดการทั่วไปส่วนงานบริการลูกค้าได้ขึ้นกล่าวเป็นคนที่ 2 โดยมีการสรุปถึงภาพรวม 2 ปีที่ผ่านมาว่า Honda ได้มีประสบการณ์จากการแข่งขันที่ประเมินค่าไม่ได้ และปีนี้นะครับได้มีการตั้งเป้าหมายที่สำคัญท้าทายกว่าทุกครั้งที่ผ่านมาก็คือ การคว้าแชมป์ซูซูกะ 4 ชั่วโมง ผลจะเป็นอย่างไรติดตามกันได้ทาง Facebook ของ Honda ครับลำดับถัดมาคุณธนุเกียรติจันชุม ผู้อำนวยการฝ่ายกีฬาอาชีพ และกีฬามวย การกีฬาแห่งประเทศไทย ได้ขึ้นกล่าวแสดงความยินดีกับทาง Honda ในการส่งเสริมนักแข่งไทยไปสู่การแข่งขันระดับโลก จากนั้นพิธีกรได้เชิญนักแข่งทั้ง 3 คนขึ้นบนเวที พร้อมด้วยคุณอารักษ์พรประภา รองประธานกรรมการบริหารขึ้นกล่าวสัมภาษณ์นักแข่งทั้ง 3 คนด้วยตัวเอง นักแข่งทั้ง 3 คนในปีนี้ประกอบไปด้วยมุก มุกลดาสารพืช ยอดนักบิดสาวแกร่ง เป็นนักบิดตัวหลักของทีม ผนึกกำลังกับฟิล์ม ปิยวัฒน์ปทุมยศ และบิววริศทองนพคุณ ซึ่งบิวจะเป็นนักบิดสำรองของทีมในกรณีที่นักบิดมือหนึ่งและมือสองมีปัญหาในการซ้อมสำหรับมุกมุลดาสารพืชนั้น เป็นนักบิดสาวแกร่งของไทยนะครับเพียงหนึ่งเดียว ที่สามารถเอาชนะแข่งผู้ชายได้อย่างมากมายในช่วงหลายปีที่ผ่านมา โดยเฉพาะในรุ่นของ Asia Production 250cc กับ Honda CBR 250 RR ส่วนฟิล์มปิยวัฒน์ปทุมยศนักบิดดาวรุ่งจากโครงการ Race to the Dream อายุ 20 ปีนะครับเป็นดาวรุ่งอีกดวงหนึ่งของทีมไทย ส่วนบิววริศทองนพคุณนั้นจะเป็นตัวเสริมครับในกรณีที่นักแข่งทั้งสองคนนั้นมีปัญหาเกิดขึ้นในระหว่างการซ้อม และในช่วงนี้มาฟังการสัมภาษณ์ของนักแข่งไทยครับว่ามีความพร้อมแค่ไหนในการแข่งขันซูซูกะเอนดูรานซ์ 4 ชั่วโมงในปีนี้
ค่ะสำหรับปีนี้นะคะทางทีม MP Honda Racing ไทยเอง Racing Thailand นะคะก็เป็นปีที่ 3 แล้วที่ลงแข่งในรายการซูก้า 4 ชั่วโมงนะคะก็ปีแรกเนี่ยมุกได้เข้าร่วมการแข่งขัน ส่วนปีที่2เนี่ยก็จะเป็นน้องฟิล์มกับน้องบิวนะที่ได้เข้าร่วมการแข่งขันก็เป็นการ challenge นะคะเป็นการสร้างดาวรุ่งหน้าใหม่มาในรายการ 4 ชั่วโมงก็ได้น้องฟิล์มกับน้องบิวมานะคะส่วนในปีนี้เนี่ยมุกเองก็กลับมาในรายการแข่ง 4 ชั่วโมงอีกครั้งหนึ่งส่วนน้องเองก็มีประสบการณ์ในปีที่แล้วมา เราก็จะนำทั้ง 3 คนเนี่ยก็จะนำประสบการณ์นะคะที่มีมานะก็มาใช้ในปีนี้แล้วก็จะคว้าแชมป์นะคะ แล้วก็ขึ้นโพเดียมให้แฟนๆชาวไทยให้ได้นะคะ ก็จะมีแข่งในวันที่ 27 กรกฎาคมนี้นะคะ ก็ฝากเป็นกำลังใจแล้วก็เชียร์พวกเราด้วยทีม AP Honda Racing Thailand นะคะ
การแข่งขันซูซูกะเอนดูรานซ์ 4 ชั่วโมงนั้น เป็นการแข่งขันแบบมาราธอนสุดหฤโหดครับ ขับขี่ต่อเนื่อง 4 ชั่วโมงติดต่อกัน โดยนักแข่ง 2 คนสลับกันขี่ รถแข่งในรุ่นนี้ก็คือ Honda CBR 600 RR Super Sport เครื่องยนต์ 4 สูบเรียง 600 cc ประสบการณ์ที่ผ่านมา 2 ปี จะส่งผลให้ Honda ในปีนี้คว้าแชมป์มาครองได้หรือไม่ นักแข่งไทย ทีมช่างไทยจะไปได้สุดแค่ไหน ต้องบอกเลยครับว่าน่าติดตามเป็นอย่างยิ่ง ชมการถ่ายทอดสดผ่านทาง Facebook Honda ระหว่างวันที่ 27-28 กรกฎาคม 2562 นี้ครับ